ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Care House สถานที่ที่เครื่องจักรและความเชี่ยวชาญมาบรรจบกัน ไม่ว่าคุณจะสนใจเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องยนต์ยานยนต์หรือวิศวกรรมระดับสูงคุณมาถูกที่แล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาเด็ดๆจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถถังที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกยุคใหม่ ที แปดสิบ ยู ดี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ขององค์การรบในสนามรบอย่างสิ้นเชิง ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อนนะว่า ที แปดสิบ ยู ดี คืออะไรรถถังรุ่นนี้เป็นเวอร์ชันที่ผลิตโดยยูเครน มาจากรถถัง ที แปดสิบ ดั้งเดิมของโซเวียตในยุคสงครามเย็น แตกต่างจากรุ่นดั้งเดิมตรงที่ ที แปดสิบ ยู ดี ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแทนที่เครื่องยนต์กังหันแก๊ส ซึ่งฟังดูเหมือนจุดเล็กๆ แต่จริงๆ แล้วมีผลมากต่อการบำรุงรักษาสมรรถนะและการใช้งานในสนามรบ ชื่อ ยู ดี หมายถึง Ukrainian Diesel และถึงแม้รถถังรุ่นนี้จะมีต้นกำเนิดในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่รุ่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับมันขึ้นอีกขั้นอย่างแท้จริง เริ่มที่หัวใจของรถถัง เครื่องยนต์ ที แปดสิบ ยู ดี รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สาม แบบเทอร์โบชาร์จ ซึ่งให้กำลังสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนที่มี หนึ่งพัน แรงม้าตัวเครื่องยนต์เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำ วางนอนแนวนอนทำให้จัดการความร้อนได้ดียิ่งขึ้นในสภาพอากาศร้อนหรือการรบต่อเนื่อง ด้วยพลังนี้รถถังสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบาก ถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนักเกือบ ห้าสิบ ตัน สมรรถนะดีแต่ถ้าขาดการป้องกันก็ไร้ค่านั่นคือเหตุผลที่รถถังรุ่นนี้มาพร้อมเกราะปฏิกิริยารุ่นล่าสุด KONTAKT ห้า ที่สามารถรับมือกับหัวรบแบบตันเดมชาร์จและหัวกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงได้ อีกทั้งยังเสริมด้วยเกราะคอมโพสิตแบบแยกชิ้นที่ติดตั้งไว้ทั้งบนป้อมปืนและตัวถัง เพื่อเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ แต่การป้องกันไม่ได้จบแค่เกราะอีกต่อไป ในยุค สองพันยี่สิบหก ระบบป้องกันเชิงรุกคือหัวใจสำคัญ ที แปดสิบ ยู ดี รุ่นใหม่นี้ติดตั้งระบบ วาต้า เอ็ม เอ พี เอส ระบบที่ใช้เรดาร์และเซ็นเซอร์ตรวจจับขีปนาวุธหรืออาวุธต่อต้านรถถังที่กำลังพุ่งเข้ามา และปล่อยมาตรการตอบโต้ทันทีสามารถหยุด อาร์ พี จี ขีปนาวุธต่อต้านรถถังและแม้แต่หัวกระสุนพลังสูงบางชนิดได้ เรียกได้ว่าฆ่ายากขึ้นหลายเท่า ต่อไปคือพลังยิงปืนหลักยังคงใช้ปืนลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร อันทรงพลังแต่ในรุ่นใหม่นี้มีระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้น ทำให้ยิงได้เร็วขึ้นและเสถียรมากขึ้น มันสามารถยิงกระสุนทุกชนิดรวมถึงขีปนาวุธนำวิถีคอมบัตที่ยิงได้ไกลกว่า ห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดหลังคาสำหรับยิงเครื่องบินและกำลังพล ระบบควบคุมการยิงถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมกล้องจับความร้อนสำหรับพลปืน กล้องมองรอบทิศทางสำหรับผู้บังคับบัญชา เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน ทำให้ยิงแม่นยำทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนก็ถูกปรับปรุงใหม่เช่นกัน มีการติดตั้งคานบิดและโช้คอัพไฮดรอลิก พร้อมล้อสายพานรุ่นใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ทำให้ขับเคลื่อนได้ลื่นไหลในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะปีนเขาลุยโคลนหรือข้ามแม่น้ำ ภายในรถก็ถูกปรับปรุงเพื่อให้ลูกเรือทั้งสามคน ผู้บังคับบัญชาพลปืนและพลขับ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีระบบสื่อสารใหม่ระบบปรับอากาศและการป้องกันอาวุธชีวภาพเคมี ครบครันระบบดิจิทัลภายในยังสามารถเชื่อมต่อกับหน่วยรบอื่นๆได้แบบเรียลไทม์กลายเป็นจุดศูนย์กลางของสงครามยุคใหม่ คำถามคือแล้วทั้งหมดนี้ส่งผลยังไงในสนามรบ คำตอบคือ ที แปดสิบ ยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถถังแนวหน้าที่สามารถท้าชนกับรถถังชั้นนำจากฝั่งตะวันตกได้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams วี สาม จากอเมริกา Leopard สอง เอ เจ็ด จากเยอรมัน หรือแม้แต่ ที เก้าสิบ เอ็ม ของรัสเซียถึงแม้จะไม่ใช่รุ่น เจเนเรชันใหม่ แบบ ที สิบสี่ Armata แต่ด้วยความเชื่อถือได้และราคาที่คุ้มค่ามันคือทางเลือกที่ชาญฉลาดในยุคสงครามสมัยใหม่ ยังมีข่าวลือว่ากำลังทดสอบป้อมปืนไร้คนขับ และกำลังศึกษาเรื่องการบูรณาการร่วมกับโดรนและอาวุธลอยตัว ซึ่งชี้ให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาในอนาคต สรุปคือไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนรถถังนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหรือแค่คนที่หลงใหลในเครื่องจักรพลังสูง ที แปดสิบ ยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก ควรค่าแก่การจับตามองมันไม่ใช่แค่ซากจากยุคสงครามเย็น แต่มันคือ นักรบแห่งอนาคต ที่พร้อมลุยทุกสนามรบ จบแล้วสำหรับตอนนี้ ฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อย คุณคิดยังไงกับ ที แปดสิบ ยู ดี รุ่นนี้ ถ้าให้เลือกคุณจะเลือกรถถังฝั่งตะวันตกหรือรถถังสายโหดรุ่นอัปเกรดจากยูเครน และอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับรถถังหรือยานพาหนะรุ่นไหนต่อไป เจอกันใหม่ตอนหน้าที่ Auto Care House ที่ที่เครื่องจักรพูดแทนคำพูด